ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทาง สาม ฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า เจาะ หกสอง หกเจ็ด เน้น หกหนึ่ง หกสี่ เจาะ เก้าสอง เก้าแปด เน้น เก้าหนึ่ง และ เก้าสาม ชุด สาม ตัว ศูนย์ หก เก้า แนวทางฮานอย ใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว สามศูนย์ ชุด สาม ตัว สาม สาม สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ